ชั้นนี้ก็เป็นแบบขึ้นมาปุ๊บเหล็กแทงโอ้โหไอไอไอท่อนเหล็กแทงเนี่ยของจริง ซี่โครงคือไปเลยไม่ไหวเลยอะซี่โครงคือหักอะจริงนะ เท้าอะ เท้างอได้เลยเนี่ยว้าอ๋อชอบดุอ๋อนี่เลย เพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเป็นสิบเอ็ดชั้นแล้วก็โดดลงไปเลยนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อืมอืมหักกระดูกพี่แป้ง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วันนี้อาจจะเป็นเกมที่ใครที่เป็นเด็กๆเนี่ยก็ต้องขอแนะนำก่อนว่าอันนี้จริงๆในชีวิตจริงทำไม่ได้นะคะแต่ทำได้แค่ในเกมเท่านั้นนะกับเกมนี้แหละค่ะทุกคน ทะแดน Fall and Break Bone นะคะทุกคนเป็นการที่เราเนี่ยจะหักกระดูกของเราแบบก็แก๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราหักคอแบบว่าพัดลมอ่ะกรึกเคยเห็นปะดัดกระดูกอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบนี้นะคะมีคนเล่นเยอะมากมีคนเล่นถึงหนึ่งหมื่นคนเลยแกมางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองเล่นกันดูนะว่ามันจะ simulator แบบไหนฝากกดไลค์คลิปนี้ก่อนนะ โอเคพอเริ่มเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าให้เราลองกระโดดสิ กระโดดไป เออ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 โอ้ขาหักเท้าหักเท้าหักแล้วเท้าหักโอ้โหมือหัก ยิ่งเราตกมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้เงินมากเท่านั้นนะคะแล้วเราก็ต้องต่อชั้นขึ้นไปนะทุกคนขอดูซิว่ามันมีอะไรที่มันจะเพิ่มความเก่งกาจของฉันได้บ้าง นี่ตอนนี้ฉันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นแล้วแล้วก็ starter pack ก็ได้อะเกมนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงแบบว่าเพิ่มสถานะให้เราใช่ไหมงั้นเอาแค่ starter pack ก็ได้โอเคไหม อืม starter pack เราอุ้ยอันนี้ได้เยอะเหมือนกันนะแกยี่สิบเก้า Robux เนี่ยบวกไปอีกห้าพันใช่ปะ อ่ะซื้อเล่นๆซื้อเล่นๆแบบซื้อแบบว่าเพิ่มให้มัน นิดนึงตอนนี้เนี่ยชั้นของเรากี่ชั้นแล้วล่ะ อุ้ย ชั้นของเราสูงไม่พอนะยังหนามแหลมด้วยโอเคเดี๋ยวลองดูนะทุกคน เฮ้อเฮ้อเฮ้อกระดูกซี่โครงซี่โครงแขนแขนเท้าเท้าเท้าแล้วก็แขนแขนแล้วก็เท้าเท้าโอ้แล้วกลับไปกระดูกหัว โอ้โหหักทั้งตัวเห็นเป็นแดงๆมาทุกคนเจ็บแล้วเนี่ยพี่เริ่มเจ็บแล้วโอ้พี่เริ่มเจ็บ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  เจ็บหนักโอ้โห อ้า เออเอ้ยพี่ติดพี่ติดพี่ติดทุกคนพี่ติด นั่นแหละค่ะ ถ้าเราติดเราก็จะได้เงินนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่อะแกเพราะว่าชั้นของเรามันยังน้อยอยู่ไงเฮ้ย ตอนนี้เราเริ่มแบบว่าเปลี่ยนจากเมื่อกี้เป็นพลาสติกใช่ปะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น ตึกไม้อะมันจะมีเสี้ยนไหมล่ะถ้ามันมีเสี้ยนมาจะดีขึ้น อืมอืมอืมแรงขึ้นแรงขึ้นหกบาทเจ็ดบาท ทำไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆเออนั่นแหละนั่นแหละรีบตกลงไป เอ้ยโอ้ยฝั่งนั้นยังไม่สูงเลยนะของพี่สูงกว่านะนี่โอ้มีทั้งไม้มีทั้งหินมีเป็นซี่ด้วยมาเด้มาเด้ เออค่อยๆลงไปติดแล้วติดแล้วติดติดหนักติดหนัก แค่นี้ วัสดุเนี่ยก็จะมีตั้งแต่พลาสติกใช่ไหมตึกพลาสติกตึกไม้ตึกหินตึกเหล็กตึกแก้วแล้วก็เป็นลาวาเดี๋ยวเราจะซื้อลาวาในตอนสุดท้ายนะคะรอก่อนฉันยังอยากได้แค่นี้อยู่โอเค มา ไป อ้าว อ้าวอ้าวเจ็บมากค่ะเจ็บมากเจ็บมากเออโอ้ my god โอ้ my god ฉันติดแล้วจะทำยังไงให้มันไม่ติดอ่ะอุ้ย มี brainrot สัตว์เลี้ยง brainrot ด้วยถ้าเราซื้อสัตว์เลี้ยง brainrot อ่ะมันก็อาจจะช่วยเราเนี่ยอุ้ย สัตว์เลี้ยงโครงกระดูกสองหมื่นไม่มีเงินหรอก ไปอีก โอ้โหเมื่อกี้อุ้ยโครงพี่หักไปแล้วค่ะทุกคนตอนนี้โครงพี่ไปแล้วโอ้ยถ้าเอาหน้าลงอ่ะเอาโครงลงอ่ะอุ้ยเจ็บหนักเลยโอ้ยหัวด้วยหัวร้อยแปดสิบหัวร้อยแปดสิบแพง พี่อาจจะต้องหาความลื่นไหลของ buddy นะอาจจะต้องลองซื้อก่อนเก้าสิบเก้า Robux อ่ะซื้อมาหน่อยขอทาราเลโลทาราล่านะเพราะว่าอยากได้ถ้ามันได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยมันจะเท่นิดนึง ฮึบอาจจะเพิ่มความลื่นไหลให้เราได้เปิดเลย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 และได้ โอ้โหลีลาลีลาลาลีลา ไป ตัวนี้นะคะจะเพิ่มแบบว่ามี เฮ้ยจะถึงทางล่างสุดปะเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยอุ้ยเป็นไปได้นะเป็นไปได้ว่าพี่จะลงไปถึงล่างสุดได้ทุกคน อุ้ย ถึงว่า เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ซะหน่อยมันเป็น buddy ตัวที่สองของเราเราจะได้เอามาหักกระดูกเพิ่มขอตัวแหล่ๆขอกระดูกแบบ ขอเป็นเล้ง เอ้ย ปีปิกเลยนะเว้ยวิตาโบนอะเก้าเปอร์เซ็นต์หูยก็เล้งอยู่มา ใส่มาละไป นี่เออเอ้ยมิสเตอร์โบนนำเลย มิสเตอร์โบนนำไปแล้วนำไปแล้วนำไปแล้วอย่ามาหยุดอย่ามาหยุดมิสเตอร์โบนพลิ้วจัด มิสเตอร์โบนคือพลิ้วจัดนะคะทุกคน เล่นคนเดียวมันก็ไม่สนุกอะแกถึงมันจะสนุกอะนะแต่ว่าเราก็ไม่สะใจถูกไหมเดี๋ยวพี่ปาจะไปแต่งตัวละครใหม่ก่อน ทาดา และนี่ก็เป็นตัวของพี่แป้งนะคะโดนเข้าไปสิชอบว่าหรอชอบดุหรอนี่เลยเพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเป็นสิบเอ็ดชั้นเราก็โดดลงไปเลยนะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อืออือหักกระดูกพี่แป้ง โดนโดนไปเลยนี่แน่นี่แน่เออขาหักเลย เล่นยังไงล่ะ โอ้ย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 จะเจ็บปวดเหลือเกิน หุย ไปเป็น material ดีกว่า material ตอนนี้เนี่ยเรามีร็อกได้แล้วเราเปลี่ยนเป็นหินนะคะแล้วเราลองใช้ตัวพี่แป้งโดดดูไปโดด โอ้โห เจ็บหนักอะเจ็บหนักเจ็บหนักโอ้ยเจ็บหนักมากเจ็บหนักมากอ้าย ว้ายตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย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 แล้วมีเสียงแบบหักกระดูกกรอบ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 อุ้ยพี่ว่านะอันเนี้ยลงล่างสุดได้เลยนะเนี่ย เจ็บไหมล่ะเจ็บหนักนะ กองลงไปค่ะอุ้ยเกือบแล้วแต่มิสเตอร์โบนคือลงไปล่างสุดเลยนะแก มิสเตอร์โบนคือ โอ พี ในด้านการสไลด์ลงไปเดี๋ยวเอาเพื่อนมาให้มิสเตอร์โบนอีกคนนึงขอเป็นตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคะเพราะว่าชอบ อ่ะมิสเตอร์โบนอีกแล้ว มิสเตอร์โบนมันออกง่ายหรอมันตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำไมพี่ได้รัวๆเลยอ่ะก็ได้ก็ได้ไป มิสเตอร์โบนสองตัวนะคะแล้วก็ทา เลลาลิล่าอีกสองตัวนะแล้วก็ไปเรื่อยๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้อยู่ได้อยู่อุ๊ยฉันยังไปได้อยู่ค่ะ ตอนนี้เราไม่สามารถบังคับอะไรได้ละเพราะว่าเราแบบเจ็บ อือชะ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  โดดไปสิโดดไปสิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย เรียบร้อยค่ะพริ้วมากพริ้วมาลงถึงล่างสุดเลยก็จะได้เงินมาเพิ่มอีกระดับหนึ่งนะคะก็อัพขึ้นไปอีกสิเออบา ปึ้งปึ้งไปอัพขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ทาดาจริงๆนะ พี่ไม่ได้เปลี่ยนตัวละครแต่นี่ก็คือพี่กิตแบบเวอร์ชั่นสมมุติเพราะว่าพี่ใส่หมวกของพี่กิตพี่กิตจะกระดูกแข็งกว่าพี่ไหม นี่นะนี่นะนี่นะนี่เน่เอาพี่กิตมาโยนลงบ่อเลยเอาพี่กิตมาโยนลงบ่อเออสิสมมติว่าเป็นพี่กิตเพราะว่าใส่หมวกพี่กิตแล้วก็เท่ากับว่าเป็นพี่กิตตะดาน โอ้โหแล้วว่าสูงมากแกมันสูงกว่าคนอื่นเขาอะคนอื่นเขาแบบไม่ได้สูงเท่าเรานะของเราสูงมากแล้วเราพลิ้วด้วยนะพลิ้วแบบกระจายลงไปถึงข้างล่างอะรอบนึงเราได้ประมาณหมื่นกว่านะทุกคนก็ถือว่าเยอะ ในระดับหนึ่งนะคะ อ่ะต้องเก็บให้ได้ สองหมื่นห้าพัน เราถึงจะเป็นเมทัลก็คือจะเป็นเหล็กนะคะไปเดี๋ยวพี่ปางจะลองโดดลงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นเหล็กนะทุกคนโอเคไหม หูทุกคนดูตรงนู้นดิชั้นดูของคนนั้นอะใหญ่มากแล้วก็สูงมากโอ้โหข้างบนคือแบบนี่มันสุดยอดการฆาตกรรมชัดๆโอ้ my god โอ้โหแล้วคนนั้นคือชั้นแบบน้อยมากแบบฉันยังชั้นเล็กเดียวอยู่เลยจ้า เขามีระบบ เอ เอฟ เค ด้วยนะก็คือเรากดค้างเอาไว้อะมันก็จะโดดไปเรื่อยๆเองเว้ยก็สบาย แล้วเกมเนี้ยเงินมันยังไม่เฟ้อไงเพราะว่าเงินมันหายากอยู่การที่เราจะได้แบบสองสามแสนหรือเป็นหมื่นอ่ะมันก็ยากมันไม่ได้ง่ายๆฉะนั้นทุกคนต้องมาลอง ใครที่หักกระดูกได้มากที่สุดเท่าไหร่เม้นบอกพี่ปางได้นะเดี๋ยวมาอวดกันตอนนี้พี่ปางได้อยู่อ่าห้าหมื่น คือเยอะสุดละ เยอะสุดในรุ่นละตอนนี้ ตอนนี้เงินของเราก็ครบที่จะซื้อ material วันต่อไปแล้วนะคะทุกคนอันต่อไปก็คือกระจกนะอันนี้เงินจะได้คูณสองด้วยไปดูซิ กระจกเหรออุ้ยอุ้ยใสมากอะเหมือนไม่มีอยู่จริงแกกระจกเหมือนไม่มีอยู่จริงๆเนี่ยดิ อุ้ยใสเกินโอ้โหเรามันยากอยู่นะมันก็พอมันยากไงเพราะมันแบบใสแบบใสเลยอะแต่เงินเราได้เยอะมากค่ะเพราะว่ามันคูณสองในแต่ละอันเลยตอนนี้พี่ติด อาจจะต้องโดดตรงกลางนะโดดตรงกลางนิดนึงครับ ไป โอ้โห แล้วมันเหมือนเราตกแบบตกไม่มีอะไรกั้นอะเพราะมันเป็นกระจกอะ โอ้ย ดูดิฝั่งนู้นเขายังเป็นหินเป็นเหล็กอยู่เลย เขาเป็นไปกระจกแล้วเนาะ การเป็นกระจกก็คือหรูหราขึ้นมาอีกระดับแล้วเนาะ โอ้ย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  ตึม ได้รอบละสามหมื่นเลยนะคะสำหรับกระจกนะทุกคน แล้วพี่บางอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบลาวา มันจะได้รอบละเท่าไหร่แกเดี๋ยวขอลองแบบลาวานะ อันนี้คือลงทุนซื้อให้ดูเลยนะ ว่ามันจะได้ยังไง มันจะได้เท่าไหร่ แล้วก็ขออัพชั้นด้วยค่ะ ขอไปสิบเจ็ดชั้น แล้วถ้าคิดดูดิพันลาวาร้อยชั้นอะมันจะเท่าไหร่กันทุกคน มาโอ้โห น่ากลัวมาก นี่มาปุ๊บติดเลย <laughs> ไปค่ะ ทุกคนว่า ลาวามันจะได้เยอะแค่ไหน ลองเม้นแบบว่าคำตอบในใจนะ ราคาที่คิดเอาไว้ในใจ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลงไปพร้อมกันค่ะ ลุย เออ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 โอ้ย ยังไม่ทันลงเลยอะแป๊บเดียวได้เป็นหมื่นแล้ว เยอะมาก แล้วคิดดูดิถ้าเป็นร้อยชั้นนะร้อยร้อยล้านล้านชั้นพันพันล้านล้านชั้นโอ้โห อุ้ยเลิศอะดูดิ ปึกปึก อ้าย ร้อนแรงมากพี่สาว ร้อนแรงที่สุดคือที่แกดูดิคือที่ค่ะยังตกไม่สุดนะคะเราได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นเก้าพันนะแก เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งสิ ชั้นนี้ก็เป็นแบบขึ้นมาปุ๊บเหล็กแทงโอ้โหไอไอไอท่อนเหล็กแทงเนี่ยของจริง ซี่โครงคือไปเลยไม่ไหวเลยอะซี่โครงคือหักอะจริงนะ เท้าอะเท้างอได้เลยเนี่ยดูดิ เอาละค่ะแล้วถ้าเป็นน้องๆเนี่ยอยากจะจับใครโยนลงไปในบ่อหักกระดูกนี้คะเม้นบอกพี่ปางหน่อยนะสำหรับพี่ปางเนี่ยพี่ปางก็จะโยนพี่ๆทุกคนลงไปเลยนะคะว่าพี่ๆเขาจะได้ตังค์ไงจะได้ตังค์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ยา บึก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 ฮ่าฮ่าฮ่า